ไปจะยุ่งกับพระ
อืม
นะถ้าไปทำบุญก็ไปกราบไปไหว้ดีๆอย่างที่เราพูดแล้วก็ไปนั่งหา ที่สงบ อย่างที่หลวงปู่ทำไว้
ครับ
มีเถียงเล็กๆเถียงเล็กๆในการเราก็ไปนั่ง นั่นแหละเรียกว่าไปทำบุญถ้าไม่ไปทำอย่างนั้นก็ไปว่าไปโกหกตนเองนะโกหกหมู่พวกด้วยชวนหมู่พวกไปวัดทำบุญไปวัดทำบุญแต่ไม่พาเขาทำบุญ
อืม
นะ ไปวัดต้องชวนกันไปนั่งสมาธิดิ
ครับ
จะถูกต้องคำว่าไปวัดทำบุญอันนี้เหมือนกันนั่นแหละ เมื่อหลวงปู่มาทำพาทำบุญมาทำบุญมาทำบุญบ้านทำบุญบ้านนะถ้าหลวงปู่ไม่พาทำหลวงปู่ก็ผิดศีลแล้ว
อืม
แล้วก็ญาติโยมก็ผิดศีลอีก นะเข้าใจไหมความลับไม่มีในโลกผิดศีลตรงไหนไม่โกหกเอาก็คุณว่าทำบุญทำไมไม่พาทำเรา ทำบุญก็ทำให้ใจสงบนิ่งนี่ไม่ใช่เอาของถวายพระว่าทำบุญนะนั่นของทาน สำหรับร่างกายใช่ไหมสิ่งเข้าน้ำโภชนาอาหารสิ่งของทุกสิ่งทุกอย่าง นั่นก็กุฏินั่นก็ของทำทานสำหรับร่างกายพักผ่อนนะ ถ้าทำบุญต้องใจพักผ่อนนะใจพักผ่อนตรงไหนลมหายใจเข้าออก
ต้องทำด้วยตัวเอง
นะ ง่ายไม่ยุ่งไม่ยากอะไรทีเดียวแต่คนเราชอบยุ่งนั่นคำของพระเจ้านะ ถ้าทำความความของพระเจ้าไม่ยุ่งหรอก เข้าใจนะ
ครับ
ใครสงสัยอะไรล่ะ